สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็ มาตกปลาช่อนยามเย็นๆกันครับ วันนี้พามาถึงหมายนี่ก็ห้าโมงครึ่งแล้วครับ ก็วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็ นี่ครับ ไส้ปลาทูครับ วันนี้ได้มาหน่อยเดียวเองครับไส้ปลาทู ไม่รู้จะอยู่ได้ประมาณถึงกี่ทุ่มครับ ไปครับมาเกี่ยวเหยื่อกันดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เบ็ดที่ใช้นะครับ เบอร์สิบแปดครับ สายหน้าสามสิบปอนด์ เป็นสลิงถักเจ็ดสลิงอ่อนนะครับเจ็ดคูณเจ็ด มาเกี่ยวไส้ปลาทูกันครับ วันนี้เขาทำน้อยครับ มีมาหน่อยเดียวเองครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง และจะมีปลาเข้ากินเหยื่อเราหรือเปล่า ไม่มีเหยื่ออ่อยเลยครับวันนี้ ใส่ปลาทูน้อยครับ ไม่ได้ใส่กระชังอ่อยด้วยครับ จะมีผลงานให้ทุกคนได้ดูกันหรือเปล่าครับ ครับวันนี้ลงสามคันเกี่ยวสามตัวเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ทำปลาทูน้อยครับ เลยได้มาหน่อยเดียวเองครับ ครับตัดเอาไส้ออก นี่ครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เอาคำขนาดนี้พอครับ มันมีตัวขึ้นอยู่ครับปลาช่อนมันขึ้นอยู่ในป่าเนี่ย เสียงมันจุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่ในป่านะครับ แต่เราไม่มีเหยื่ออ่อยครับวันนี้ มีมาจำกัดครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะมีผลงานให้ทุกคนได้ดูกันหรือเปล่า ไส้ปลาทูก็ เกี่ยวมินมินครับ เกี่ยวที่กระเพาะครับ นี่ครับ จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้ครับวันนี้ วันนี้เกี่ยวพวงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ เพราะไส้ปลาทูมีน้อยครับ นี่ครับเอาแค่นี้พอครับ วันนี้ติดภารกิจเลยมาเย็นครับ จะหกโมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้แต่แดดก็ยังไม่ลงเลยครับ เริ่มร้อนแล้วครับ อากาศเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วครับ ไม่หนาวแล้วครับ เกี่ยวไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาอีเนี้ยไปอ่อยอีกทีครับ วันนี้ไม่มีเหยื่ออ่อยครับ อันนี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราซอยซอยเงือกครับ ซอยเหยื่ออ่อยก็ระวังด้วยนะครับระวังกรรไกร ระวังพลาดครับคมครับถ้าเข้าเนื้อก็ ขาดถึงก็ขนาดขาดเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะซอยอย่างนี้ครับ ซอยไปเรื่อยๆครับ
ไม่ได้
เราซอยขั้นตอนในการซอยนะครับเราก็จะซอยแบบทีๆครับเราไม่ต้องซอยห่างนะครับทุกคน เราซอยแบบนี้ครับ ระวังมือด้วยนะครับกรรไกร นี่ก็มาตกอยู่ข้างนาเขาเขาก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยครับมีมอไซค์วิ่งมีเสียงจุดพลุจุดระเบิดไล่นกครับ วันนี้รีบครับไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ครับ ซอยสองซอยสามพอครับ จะมืดก่อนครับ ครับเดี๋ยวเราก็เอาน้ำเนี่ยครับ เลือดของปลาทูเนี่ยครับ เทเข้าไป กับเหงือกที่เราตัดและเราซอยครับที่เราจะทำเหยื่ออ่อยเนี่ยครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสาดกันครับ มาครับทุกคนมาลงเหยื่อกันครับ สายออกแล้วครับทุกคน ให้ตายใจก่อนครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับทุกคน เกินเลยครับแต้มนี้ โอ้โหพันกันครับ เดี๋ยวผมปลดก่อนครับ ส่งให้เกินครับทุกคน นี่ก็ โอ้ย หมด พันกันเยอะครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนแต้มแรกครับ ตัวนี้ก็จะมีประมาณสัก แปดขีดได้ประมาณนั้นนะครับ ประมาณเจ็ดแปดแปดขีดได้ครับไม่ขาดครับ มาครับแต้มแรกมาแล้วครับ คนครับสายออกครับ เนี่ย อะไรนี่ มาแล้วครับทุกคน พันอีกแล้วครับ โอ้ยพันขยันพันครับวันนี้ มาครับทุกคนครับ นี่ครับ แต้มที่สองครับปลาช่อน ปลาช่อนครับประมาณ แปดขีดเก้าขีดได้ครับเกือบเกือบโลครับตัวนี้เท่ากับตัวเมื่อกี้นะครับ ไปครับแต้มที่สองมาแล้วครับไปติดตามชมกันต่อครับ มาครับทุกคนครับ <coughs> เรามาสรุปแต้มครับคืนนี้ครับ นี่ก็ทุ่มครึ่งแล้วครับจะสองทุ่มแล้ว ปลาเงียบแล้วครับวันนี้ไม่ไส้ปลาทูมีน้อยครับ วันนี้ยังเรายังมีผลงานให้ทุกคนได้ชมเนาะ นี่ครับปลาช่อนครับทั้งสองตัวเลยครับ นี่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดขีดได้ครับ นี่ก็ โตกว่านิดนึงครับนี่ก็ประมาณ ใกล้ๆโลครับเก้าขีดอยู่ประมาณนั้นนะครับ สรุปว่าวันนี้คืนนี้เราได้สองแต้มครับ ในระยะเวลา สามสี่ ชั่วโมงครับ นี่ก็ใกล้เวลาสองทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บเบ็ดกลับแล้วครับ พรุ่งนี้มีภารกิจต่อครับ นี่ครับได้สองแต้มครับทุกคน เออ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 ไปแล้ว นี่ครับสองแต้มครับ ไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สองแต้มครับปลาช่อนครับ